นะครับ เป็นห้ำครับ ใส่ห้ำลงไปก่อนเลย ใส่รำลงไป ตัวนี้ก็ ผสมตามปริมาณที่เข้าไปตกนะครับเนาะถ้าจะออกมายังมาขึ้นครับ ไปลองเบิ่งยังมาขึ้น ตามด้วยขนมปังป่นครับ ขนม
สวัสดีครับพบพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องอีสานอินดี้ Channel นะครับผมมื้อนี้พามาตกปลานะครับ ผม มาซิดเบ็ดเนาะมาปิกนิกนะครับผม แล้วตอนนี้กำลังย่างเนี่ยเนาะครับผมเหยื่อของเฮาก็เป็นเหยื่อที่เฮาหมักไว้นะครับก่อนหน้านี้นะครับ ที่เอาให้เบิ่งไปนะครับ ผม ของเฮาเอาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่เนาะครับ ผมแต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมกำลังนั่งปิกนิกกันนะครับ ผมเอาเนี่ยมาย่างนำนะครับ ผม เอาจังไดก็ติดตามเบิ้งนะครับว่าเขาอีหมานบ่เอาเบิ้งนำกันเลยครับผมเบิ้ง อ่าคำห้องกำลังเฮ็ดน้ำจิ้มกินกับย่างหมูนะครับ อันนี้เฮ็ดน้ำจิ้มแบบใดครับ
เฮ็ดแจ่วส้มจ้า
แจ่วส้มแซ่บๆนะครับ ผมเอา อันนี้กับย่างหมูนะครับเอาเบิ้งบรรยากาศไปด้วยกันครับ ผมไปเบิ้ง พาไปเบิ้งหมอเขานะครับ นี่ก็ มาค่ำๆนะครับหนึ่งเขามาบ่ทันก็เลยห่อเอาเขามาหนึ่งน้ำนะครับ ผม บรรยากาศนะครับ ผมเย็นๆนะครับ ผมบรรยากาศตกปลาเอาเดี๋ยวเฮาพาไปเบิ้ง เบ็ดนะครับ ผมมื้อนี้เฮาก็ นะครับมาปิกนิกเอาบรรยากาศนะครับ ผมสบายสบายๆนะครับ ผม กับ มากับเซียนวัดนะครับ ผมนี่เขาก็ดังไฟไว้ไล่ยุงจากหน้อยนะครับ ผมอันนี้เซียนวัดเพิ่นก็อีนั่งเฝ้าเบ็ดอยู่นะครับ ผมเนาะสัมผัสเซียนวัดจากหน้อยเนาะเป็นจังไดเงี้ยเฮามีอาการจากหน้อยไป
ครับเพิ่งจะลงเหยื่อไปเมื่อนึงนี่ครับตีไม้ตื้อต้าไปมื้อนี้เราก็เอาเบ็ดมาหกคันนะครับเนาะ
อืม
เดี๋ยวมารอเบิ่งกันนะครับว่ามื้อนี้สิหมานหรือบ่ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งพอดีนะครับเนาะเราก็มาฮอดค่ำแหน่จักหน่อยมื้อนี้ช้าแหน่
ครับผม เออ มาฮอดก็เลยบ่ได้ตีเบ็ดให้พี่น้องเบิ่งฟ้าวลงเบ็ดเนาะ
อ่าบ่ได้ตีฟ้าวลงเบ็ดไว้ครับมันค่ำครับนี่ก็
เออฟ้าวลงเบ็ดไว้ก็เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่ง
เป็นเหยื่อที่เราหมักไว้เมื่อคืนนี้ครับ
หอมนะครับผม หอมเตะดังเลยครับ
ตื่นมานี่ครับผม
เอาเราเบิ่ง ผลงานเงียของเฮานะครับผมว่า
อ่า รอลุ้นครับกระดิ่งจะดังบ่มื้อนี้
ครับผม กระดิ่งกระดังจะอีดังบ่เอา เบิ่งนะครับผมเอามาหกคันนะครับ ผมวางไว้นี่สี่คันกับวางพุ่นอีกสองคันนะครับสภาพปลาไม้ก็อยากมืดค่ำแน่น้อยนะครับ ผมสภาพไม้ก็อีกประมาณนี้ครับกว้างขวางนะครับ ผม เอาเราลุ้นเบิ่งนะครับครับอีได้ปลาบ่ เอาเราเบิ่งนะครับ ผม ก่อนอื่นใดที่เอามาซีดเบสทางไกลนะครับ ผมหรือว่าสถานที่ใหม่นะครับ ผมเฮาก็สิขอ อนุญาตปู่ย่านะครับหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นหาอยู่หากินนะครับ ให้สุขให้มันนะครับ ผม ให้หาอยู่หากินให้มันนะครับ ครับผม
มื้อนี้เพิ่นก็มา ลูกมาหาอยู่หากิน สิ่งใดที่ลูกหลานเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องก็ขออภัย ลูกหลานมาหาปลามื้อนี้ก็ขอให้มันหมานเด้อสาธุ
สาธุนะครับ ผม เอาบักสองสาวน้ำจากน้อยนะครับ ผม ให้ปูเพิ่นจากน้อยนะครับ ผม อ่ะเก็บบรรยากาศไปน้ำกันนะครับ ผม เอา ครับผม เอาเอาเอามาเบิ่งกันตำบักหุ่งน้ำกันครับผม ผู้สาวตำบักหุ่งสู้กิน แซ่บๆนะครับผม น้ำลายแตกแล้วตอนนี้นะ เนาะ ช่วง ช่วงรอ เบ็ด กินปลากินเบ็ดเฮานะครับก็มาเบิงผู้สาวตำบักฮุงนะครับผมสูตรนี่แซ่บแน่นอนครับ จวกจวกจวกอ่ะ แต่แซ่บนะครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะเฮาก็เอาข้าวมาหนึ่งหนึ่งน้ำเนาะ อันนี้กระเทียมดอง นี่บักทั่วฝักยาวนะครับผม ขั้นตอน อ่ะพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการตำบักหุ่งของผู้สาว ของเฮานะครับ ใส่หยัง ใส่เส้นนะครับ โอ้เป็นตาแซ่บแท้ล่ะ กินกับปิ้งหมูเนาะ เอาอ่อนหมูมาปิ้งน้ำเนาะ โอ้ฝุ่นสีสัน จวกจวกจวกหยวกหยวกหยวกครับผม มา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 พี่น้องผู้ใดพันได้กินข้าวกินน้ำหาข้าวหาน้ำมากินน้ำกันครับผม ได้บรรยากาศดีเนาะครับผมมา
เสียงกลืนน้ำลาย
ซิดเบ็ดเนาะ นะครับ มาเอาบรรยากาศเนาะพี่น้องเออ อืม มันมันเนาะครับมาหามาอยู่หากินกัน มันมัน
กินไหมเธอ
ครับผมอ่ะโอเคครับผม เอ่อกินนะครับผมอ่ะขออนุญาตกินข้าวนะครับผม แซ่บๆครับ แนวกินนะครับผมมาซิดเบ็ดจังไดแนวกินมาเป็นตาแซ่บแท้บัดนี้เอามากินข้าวอ่า บรรยากาศนะครับเอาบรรยากาศกันโอ้ตาแซ่บนะครับนั่นก็เป็นตำบักหุ่งนะครับย่างหมูหอยแครงนะครับโอ้ยตาแซ่บตาแซ่บเอา อ่าที่ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวยังพาไปลงเบิงอ่าเบ็ดเนาะเฮาลงเบ็ดไว้แล้วบ่ฮู้ว่า น่ะท่านได้กินไปนะครับผมเอาขออนุญาตกินข้าวนะครับผมมามาพี่น้องท่านใดท่านได้กินข้าวกันขอเชิญนะครับผมกินข้าวน้ำกันครับผมกับบรรยากาศลมเย็นๆนะครับผม เอาเอาปลาบ้านได้กินเบ็ดเขาก็ เอา อันนี่ยิ่งนะครับผมจากน้อยปลายังบ่รู้ครับผมถืออยู่ถืออยู่ ปลาลอยนะครับผมโอ้ย โอ้ยปลาสลิด <laughs> ได้กี้ครับได้กี้ได้กี้ครับผม ก็เอานะครับผมเหียม พุ่นขั้นพุ่นขั้นสุดท้ายพุ่นนะ
กิน
ขั้นสุดท้ายที่มันกินของกูนะ โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตลงเบ็ดนะครับผม
แป๊บนึงนะครับขออนุญาตดูไหมครับ
ผม
ลิงเขาดังเนาะวงนึงเนี่ย
คันนี้ละคันนี้ละ มา ชมบรรยากาศเนาะครับผมบรรยากาศ อ่า เส้นวัดกับนั่งร้อยนะครับตอนนี้ เบ็ดเท่ากับมีอาการอยู่ อ่าขั้นหนึ่งนะครับผม บักอ่ากระลิง สันอยู่สองครั้งนะครับผม ก็เงียบเงียบไปเนาะเดี๋ยวรอเบิ่งสักครู่ก็อีได้เปลี่ยนเงียเบิ่งเนาะครับผม มาครับ ระวังรอ เบ็ดเท่ากับย่างปลากินก่อนนะครับผม ปลาสลิดมันๆแซ่บๆนะครับผม โอ้ หอนๆเลยครับ โอ้ หอนๆครับผม อืม อืม เนื้อหวานครับ เนื้อหวานจ่อยๆวะ แซ่บๆครับผม
อยู่นี่อยู่นี่
เอาไหมมาเอาไหมมามีไหมปะ
มันอยู่ได้หลาย
จังไม่ถือเนาะ ลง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 
เทิงหันเดาเหรอ โอ้ เอาหนูขึ้นลงน้ำได้วะ ตัวนี้หน่อยหนึ่งไอ้
ยังมาหาเลาะเบิ่งหนูนะครับผมว่าหนูออกหากินบ่ยังมาพอกัดหญ้าพอดีนะครับผมก็ได้ทำการ จัดการมันครับผมเอาขออนุญาตเอาหนูนะครับผมหนูฟุกไงครับหนูฟุกไงไงอยู่ครับผม มันๆเลยนะครับผม ขออนุญาตเก็บหนูนะครับผมขั้นตอนนี้เดี๋ยวพูดขออนุญาตเก็บหนูก่อนนะครับผม มันมันครับมันมันมือนี่มันครับ
อืม
นะครับผม ก็ ไปย่างเลาะเบิ่งเนาะครับว่าคิดว่าหนูสิมา หากินหญ้ากัดหญ้านะครับก็ได้ทำการ ย่างไปพอนะครับก็ได้จัดการมันนะครับผม อ่ะแต่นี่ก็อีคว้าไว้นะครับผมสหอดมืออื่นเสาก็สิ อ่าไว้เฮ็ดกินมื้ออื่นเช้าพอดีนะครับผมเอามันๆนะครับผมเอาขออนุญาตเฮ็ดครัวหนูไว้นะครับผมไว้เฮ็ดกับเป็นกับข้าว มื้ออื่นเนาะเอาขออนุญาตควักหนูก่อนครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เราก็นั่งรอให้ปลากินเบ็ดอยู่ก็เตรียมสถานที่นอนพักผ่อนนะครับผม รอฟังเสียงปลากินเบ็ดนะครับตอนนี้กำลัง เตรียมสถานที่นอนนะครับผม เอา ให้เซียนมืดเพิ่นเตรียมสถานที่นอนพักผ่อนนะครับผม ก็อยู่ใกล้ๆเบ็ดนี่เนาะ ก็รอฟังเสียงนะครับว่าเบ็ดเราสิสั่น ตอนใดนะครับผม เอารอเบิ่งนำกันครับผมติดตามเบิ่งนำกันเลยครับผม ผมเอา ติดแล้วติดแล้วติดแล้วเอาเอาจังหวะนี้แล้วนะครับผม ดิ้นบ่แห้งหรอกครับผมสั่นสองสามเที่ยก็ยกเบิ่ง
โอ้
ปลายังวะ ฮะ
ขาวซอย
ปลายังเกาะ
โอ
ปลาขาวสวยใส่
้ ปลาขาวซอย
โอ้ปลาขาวสวยครับแต้มแรกแต้มแรกของเขาครับผมมัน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 ดิ้นบ่แห้งเนาะฮะ
ปลาตัวแรกครับ
ตัวแรก ปลาขาวสวย
เวลาเท่าใดนะเท่าใดเท่าใดละ
ประมาณเที่ยงคืนนะครับผม
ปลาตัวแรกครับเที่ยงคืนครับปลาแหกหมานครับปลาขนถุงครับ
ตัวแรกเที่ยงคืนนะครับปลาก็อีก เอามัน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 
ขออนุญาตเก็บนะครับ
อัน ดิ้นบ่แห้งนะครับผมก็เลยยกเบิ่งเอาหมันอยู่ครับ เอารอชมเนาะครับต่อไปเลยครับผม นะครับผมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับผมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว วัดเลยบ่ แล้วครับผม โอ้ อ่า ปลากินเม็ดช่วงที่เรากำลังพักผ่อนกันนะครับผม ตอนนี้ก็มีสัญญาณเตือนขึ้นมานะครับเอาอีกแล้ว เอาแล้วครับผมเอาแล้วเอาแล้วอยู่ครับผมเอาแล้วครับผมเอาแล้วเอาแล้ว แล้วครับผมอยู่บ่อยู่บ่ อยู่บ่ ฮะ บ่อยู่ โอ้ บ่อยู่ครับบ่อยู่ โอ้อยู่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  ตัวบ่ใหญ่ โอ้มันคือดึงแห้งเลยวะ โอ้
ใช่ครับ
ฮะ โอ้อ้วนเด้เนาะเอ้าสมพอมันดึงแห้งเนาะครับผม ปลานี่ก็กินช่วงที่เขากำลังพักผ่อนกันพอดีเนาะครับผม ก็อีตื่นขึ้นมาตกตกตกใจแน่เล็กน้อยนะครับผมเอาเก็บเก็บเก็บแต้มที่สองนะครับผม แต้มที่สองแต้มที่สอง เก็บเลยครับผมเก็บเลย โอ้มัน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  มันมันครับผม
ปลาเนี่ยเขาช่วงช่วงนี้
ฮะ ครับผม ช่วงนี้ก็เริ่มกินที่ๆขึ้นมาแล้วนะครับผม
เยอะถือว่าอ้วนเลย
เอาจังไหนก็ติดตามเบิ้งตอนต่อไปน้ำกันนะครับผม ไปไปไป อีกหนึ่งแต้มครับผมตอนนี้เป็นเวลาตีห้านะครับผมปลาช่วงนี้กำลังกินดีเนาะ เอาลุ้นลุ้นลุ้นน้ำกันครับผมไอ้คันนี้บ่ได้วัดให้เบิ้งนะครับผมเพราะดีเพื่อนเพื่อนอ่า นอนหลับพักผ่อนกันหมดนะครับเหลือวุฒิผู้เดียวเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็เลยได้อ่า ยกแบบนี้เลยนะครับผมเอาเบิ้งน้ำกันครับผม มัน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 ตัวแต้มที่สามนะครับผม ครับเอาแล้วครับผมเอาแล้วเอาแล้วยามมื้อเช้านะครับผม ยามมื้อเช้าตอนนี้เป็นเวลาอ่า ตีห้าห้าสิบนะครับผม เอาตอนนี้ก็มีอาการอยู่สองคันนะครับผม เอานั่งอยู่หมดคืนมากินยามมื้อเช้านี่แล้วเนาะปลากระได เอา เอาเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว นะครับผมเอาแล้วเอาแล้ว เราลุ้นน้ำกันครับผม มีอาการอยู่สองคันนี่ครับผมอยู่ข้างกันเนี่ย ก็อีกินใกล้ๆกันได้ครับผม เป็นเงียบๆเนาะบัดนี้
เล่นอยู่เล่นอยู่
ฮะ
เล่นอยู่
เล่นอยู่
ค่อย
เล่นเล่นนะครับผม อันเสียนวัดเอาวัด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 คันนั้นคันนั้นเอาแล้วเอาแล้วครับผมอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งอู้กินอะไรกันเถอะวะ กินเล่งเถอะวะ กินเล่งเถอะวะ สามคันติดครับผมสามคันติด บ่ฮู้ว่าคันไหนได้วัดก่อนนะครับผมเอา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 นะครับผมตอนนี้กำลังจับคันอยู่นะครับผม เอาเอาเอาไป เอาครับผม ฮะ ฮะ เอาแล้วครับผมแต่บ่ฮู้ว่าเป็นปลาน้อยปลาใหญ่นะครับผม แต่คิดว่าน่าจะเป็นปลาตะเพียนนะครับบ่ตะเพียนก็เป็นปลาขาวสอยนะครับ ปลาขาวอีไทยเนาะ แม่นบ่มันปลาขาวอีไทยเด้เนาะ
แม่นครับบ้าน
อืมปลาขาวอีไทยปลาขาวอีไทย
คือกันบ่ล่ะ
เออปลาขาวอีไทย อืม อ๋อ ตอนนี้อาการนะครับผม บ่ฮู้ว่าปลาเล่นหรือปลาติดนะครับผมอาการเหมือนอ่าปลากำลังเล่นอยู่นะครับผม อ๋อแต่เหมือนมันเหมือนมันติดเนาะ เหมือนมันติดแต่มันตัวบ่ใหญ่นะ
มันดึงค่อยนะ
แม่นบ่ เหมือนนั่นๆๆๆ อ่า มันบ่กระชากแรงนะครับผมผมบ่แน่ใจว่ามันเล่นหรือมันติดแล้วนะครับผม อ่าผมคิดว่าบ่ปลาตะเพียนกับปลา ขาวอีไทยนะครับผม อ๋อรอเบิ่งสักพักนะครับผมใจเย็นๆนะครับผมใจเย็นๆครับผมมีอาการสามหลังเลยนะครับผมที่เลี้ยงกันมานี่นะครับผมนี่
ต้องมีอาการสามหลังเลย
บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับผมปลาก็ไม่กินยามมื้อเช้าเช้าแบบนี้เนาะ ยามมื้อเช้าประมาณอ่าตีห้าห้าสิบนะครับผมที่เข้าหกโมงนี่แหละครับผม
เป็นไม้ธรรมชาติบ่แม่นปลา
ประมาณนี้เนาะ ฮะ
ไม้ธรรมชาติ
หมายธรรมชาตินะครับผมเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับผมหมายธรรมชาติ ใหญ่นะครับผมที่ตกกว้างขวางมากเลยครับผม ใหญ่ อ่า เออว่ะ
โอ้ยไปละ
เล่นติ
ขั้นนี้น่าจะ ติดก็ติดตัวน้อยก็ติดเลย
โอ้คันนั้นก็เอาแล้ววัด เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเบิ่งครับผม เอา เอาแล้วผมให้เบิ่งสองคันนี้นะครับผม คันเอาฝั่งนี้ก็เอาอีกนะครับผมเอาฝั่งนี้ก็กินอยู่ครับ
วัดลงขั้น
ฮะ
วัดเลยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เพื่อปลาใหญ่มันเข้าเพื่อปลาใหญ่มันเล่นเนาะ ใจเย็นก่อนครับผม รอจังหวะรอจังหวะอีกนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวถ้ามันสั่นอีกเทียนึงก็ลองวัดเบิ่งเนาะ อ่ะอ่ะ แม่นบ่ ติดได้เหรียญวะ
อืม
แม่นมันเล่นเบ็ดติฮะ ฮะถ้ามันติดแล้วมันคือบ่ค่อยสั่นวะ มันคือบ่กระชากวะ แต่มันมันดิ้นตลอดเลยเดะ วัด
เอาเลยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่มันก็ดิ้นอยู่ไหม แต่มันติดมันคือคือบ่ค่อยดิ้นวะ
เออมันกัดอยู่ ปลาเล่นบ่
จังวะ
เหยื่อเราเหนียวบ่ ปั้นเหนียวบ่
ก็ก็บ่บ่เหนียวปานใดก็ก็ตีไปไว้โดนแล้วเดะ เอาเอาอันนี้มีอาการเอาแล้วครับผมเอาแล้วเอาแล้วงานแล้วครับผมสายย้อนครับสายย้อน เอาเลยบ่ โอ้โหเอาแล้วครับผม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอยู่บ่เนี่ยอยู่บ่ อยู่บ่
บ่แน่ใจ
บ่ตึงมือหรือ
บ่
เอา เอาบ่อยู่อีหลีเนี่ย
อืม
เอาคือเสียดายแท้ เอา โอ้คือเสียดายแท้ บ่อยู่เนี่ย
จังหวะ
อยู่ อยู่
บ่อยู่
บ่อยู่ อืม บ่อยู่ครับ เสียดายเสียดายเสียดาย โอ้เสียดาย เอารอรอรอเบิ่งครับผม
กัดแท้
เอาอยู่บ่อยู่บ่อยู่บ่ เอาแล้วครับผมเอาแล้วเอาแล้ว โอ้คันนั้นก็เอาคันนี้ก็เอาคันนั้นก็เอา เอาเอาสองคันเลยบัดเนี่ยเอาเอาเอาเฮ็ดจังได เอาเอาคันเอารอเบิ่งคันนี้ก่อนครับเบิ่งคันนี้ก่อนเอาเอาเอาคันนั้นก็แล่นคันนี้ก็แล่น เอาบ่คันนี้ก็ได้บ่ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
โอ้ตวด
อยู่บ่ อยู่บ่
อยู่วะ
ฮะ
อยู่อยู่อยู่
อยู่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาคันนี้ขึ้นมาเดี๋ยวเบิ่งคันนั้น
โอ้
เบิ่งคันนั้นเบิ่งคันนั้น มากินลิงสั้นแล้วนะคันนั้นน่ะวัดวัดวัดเอาคันนั้นเอาคันนั้น เอาดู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 สั้นอีกแล้วสั้นอีกแล้ว เอาเลยบ่เอาเลยบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะฮะฮะ คันไหนคันนั้น คันนั้น ไปไป อ๋อเอาเลยบ่เอาเลยบ่ ครับผม ปลามากินช่วงเช้านะครับผมกินหลายขั้นติดเลยนะครับผม อ๋อ อ่ะอาการก็อีตื่นเต้นตื่นเต้นเนี่ยนะครับผมปลากินเบ็ดดีนะครับผมอ๋อวัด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  รอเบิ่งรอเบิ่ง อ่ะ อ่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นรอรอรอมันกระชาก รอมันไปกระชากก่อนเนาะ ฮะ ฮะ เป็นไงเป็นไง ฮะฮะ ฮะ แต่ก็จังมันติดได้วัด จังมันติดได้มันกระชากมันแบบ ตึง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 อยู่ไหม เอา เอาขึ้นเบิ้ง เอาขึ้นเบิ้งเนาะ มันคือ มันคือบ่กระชากมันคืออั่นเอ็นมันดิ้นอยู่ตลอดเวลาไหม เป็นไง
บ่
เบา โอ้แต่ว่ามันเล่นเล่นเงี่ยเฮาเนาะ โอ้
โอ้ติดแล้ว
โอ้ยปลาน้อย อุ้ยสองโอ้ย
เกาะตา
หมานครับหมานหมานหมาน โอ้ย หมานหมานครับเอาเก็บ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 
อร่อย
ก็ว่าอยู่มันคือตึงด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 ึงอยู่เอ็นน่ะมันคือบ่อั่นกระชากแล่นครับ หลอกลั่น หลอกลั่นครับอันนี้หลอกลั่น เอาเอา
ไงครับพี่น้องไง
ใหญ่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ หลอกลั่นเลยครับอืมเนื้อตักกันเลยวะ
หารถหารถ
เอาเอาเนื้อตักกันนะนี่เดี๋ยวละ อยู่รถเตะ เอาเนื้อตักกันนะอยู่หลังรถ เอาเอาเอาใจเย็นครับผม อู้หลอกลั่นนะครับผมจังหวะวัดบ่ได้ท้ายนะครับผมท้ายบ่ทัน โอ้ใจเย็นวัด เดี๋ยว ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น อุ้ย ป่ายังน้องป่ายังรุ่นน้ำกันครับรุ่นน้ำกัน ปัดโอ้ โอ้ปลาคอ
นั่นเนาะ
เออ ปลาคอบ่
โอ้กระโดด
บ่ปลาโด บ่ปลาคอกับปลาโด
กระโดด
โด
กระโดดกินอันนี้ดิ
เฮ้ยดุก
ฮะ
อุ้ย ปลากระสง
อืม งั้นพอ
ปลาคอปลาคอ
เฮ้ย
ปลาคอ
เอา เอาไปตัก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 
ไปกัดไปกัดนี่ลุด
มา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 
นี่เกาะเม็ดตัวน่ะ
ปลากระสง โอ้
ยี่โส
โอ้
ดูหน่อย
กระสง
กระโดด
เออปลาโดเฮ้ยปลาโดอีหลี
โควิดกินเลย
ปลาโดปลาโด
นกเปลี่ยนกันสร้างน้ำคุณนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับผม
มันเข้าไปไล่ปลาน้อยหรือว่า
โอ้ปลาโดติดเบ็ด โอ้ โอ้ มันก็ไปติดจังได
มันไปไล่กินปลาน้อยเองวะ
โอ้มันติดทางข้าง ติดข้างเงียก
มันเข้าไปจกปลาน้อยเออ
โอ้ ติดข้างเงียกพี่น้อง โอ้ปลาโด ติดข้างเงียกเงียก โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นตัวแรกนะครับผม ที่มันดึงแห้งขนาดนี้เนาะโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นเอาครับขออนุญาตเก็บปลาครับผมปลาโดน้อยปลาโดน้อย เอาครับก็ ถึงเวลาแล้วนะครับผมอยู่ตั้งแต่หัวค่ำจนฮอด อ่าอีกมื้อนึงนะครับก็เป็นเวลาสามโมงนะครับผมไปได้เวลากลับแล้วนะครับผมผลงานของเฮาเนาะครับก็อีประมาณนี้นะครับผมเป็นปลาตะเพียนตัวนึงนะครับก็อีเป็นปลาขาวอีไทยกับปลาชะโดนะครับติดมาจากไหนบ่รู้นะครับปลาชะโด เงียของเฮานะครับผมก็ถือว่ากินดีนะครับผมตะขอของเฮาเฮาเอามาใหญ่โพดนะครับเพราะว่าเป็นไม้แรกของเฮาที่เฮามานะครับครั้งแรกนะครับผม ครับครั้งต่อไปก็อีขอแก้มือนะครับว่าเฮาก็สิเอาตะขอเบอร์ห้าเบอร์หกมานะครับอันนี้เฮาเอามาเบอร์เจ็ดเบอร์แปดนะครับผมปลาใส่อาจจะ น้อยๆแน่นะครับผมอย่างเงี้ยของเฮาถือว่ากินดีนะครับแต่ว่าตะขอของเฮาเสียไปนะครับว่ามันใหญ่โพดนะครับผม เอาผลงานของเฮาก็นี่แหละครับผมมันๆอยู่นะครับผมอ่ะเมื่อคืนนี้ก็ได้หนูมาตัวนึงนะครับผมเก็บบรรยากาศยามเมื่อคืนก็ม่วนๆเฮฮานะครับผมเอาผู้ใดมักคลิปนี้นะครับก็ขออ่า กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้กับผมนำนะครับผมกับช่องอีสานอินดี้ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ส่ำนี้แหละครับผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ